สวัสดีครับแฮนด์บาร์ดัดตัดสบายกลับมาพบกันในคลิปนี้ก็จะเป็นการติดตามผล ก้านต่อเครื่องตัดหญ้านะครับสำหรับคนที่สูง 180 ถึง 195 นะครับหลังจากที่พาไปตัดตะลุยเจอตอเจอหิน เจอกิ่งไม้นะครับก็มาดูว่าตัวแกนเพลามันจะทนได้หรือเปล่านะครับ ผลงานการตัดก็ออกจะ ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะมีรอนคลื่นบนหญ้าอยู่นะครับเพราะว่ามุมเอียงองศาของใบตัดหญ้าไม่เหมาะสมนะครับเนื่องจากความสูงของแอดมินแค่168เนี่ยแต่ว่า ตัวเครื่องเนี่ยมันถูก set up ไว้สำหรับ180ถึง195นะครับมันก็เลย ใบมันก็เลยไม่ขนานกับพื้นนะครับ มาเริ่มดูสภาพใบตัดนะครับเป็นใบปังตอ12นิ้วของซีน็อกเองนะครับก็อย่างเย็นนะครับหลังจากที่พาตะลุยแบบจงใจให้โดนหินโดนตอนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการถอดหัวเกียร์ออกมาดูเช็คดูระบบเฟืองนะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับเพราะว่า เฟืองหัวเกียร์ของ G45L เนี่ยออกแบบมาได้ดีมากนะครับถึกทน มาดูกันต่อที่แกนเพลาที่เราตัดต่อเข้าไปนะครับ ก็สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับการบิดก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ที่ผ่าน การทดสอบก็คือ วิธีการเชื่อมนะครับมันไม่ขาดก็ถือว่า โอเคใช้ได้ด้วยวิธีการนี้ก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ต่อไปในอนาคตนะครับ ที่น่าสนใจคือตัว แกนเพลาของ ตัวซีน็อกนะครับซึ่งยาว 154 เซนติเมตรเนี่ยเกิดการบิดตัวนะครับเนื่องจากเราจงใจ ให้โดนตอโดนหินโดนกิ่งไม้นะครับแต่ว่า ส่งผลกระทบน้อยมากกับการสั่นของตัวก้านเครื่องตัดหญ้านะครับเพราะว่า ทางซีน็อกเลือกใช้ก้านขนาด ความหนาเนี่ย 2.0 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็มี บูชประคองเพลาเนี่ยทั้งหมด 5 จุดนะครับก็จะช่วย สะกดข่มแรงสั่นของแกนเพลานะครับ และเมื่อเรานำตัวแกนเพลาตัดต่อที่ผ่านการทดสอบตัดหญ้าจริงมาขึ้น แท่นกลึงนะครับแล้วก็ใช้ไดอัลเกจวัด การบิดตัวของตัวแกนเพลานะครับก็พบว่ามัน มีการบิดตัว เลย เกณฑ์กำหนดที่ยอมรับได้ไป ที่ประมาณ 0.2 มิลลิเมตรนะครับ แต่นะครับ การบิดตัวเนี่ยมันจะมีทำให้เกิดการสั่นนะครับ แต่ว่าการสั่นที่เกิดขึ้นเนี่ยจะถูก ซับไปด้วยบูสต์ประคองก้าน และก็ความหนาของก้านต่อที่ 3.0 มิลลิเมตรที่เราเลือกใช้นะครับ และทีนี้ก็มาดูที่ตัว แกนเพลาหลักนะครับ หรือแกนเพลาเดิมของ Zenoah เองเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการบิดตัวที่ เยอะเลยนะครับ มองด้วยตาเปล่าได้ชัดเจนนะครับ ซึ่ง ถ้าเราใช้ไดโอเกตในการวัดเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมีการบิดไปเท่าไหร่นะครับ ก็ มาดูกันนะครับ มันจะบิดไปเท่าไหร่ อันนี้คือ การบิดตัวที่มีการควบคุมนะครับ ถ้าตัวปลายเพลาเนี่ยมันสวมอยู่กับ ตัวชุด หัวเกียร์นะครับ มันก็จะมีการบิดตัวที่น้อยมากนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะครับ ก็ประมาณไม่เกิน 0.1 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับ แต่ถ้าเราเอา หัวเกียร์ออกไปนะครับ ก็ในที่นี้ก็จะเอายันท้ายศูนย์ของเครื่องกลึงออกไปนะครับ ก็จะเห็นว่า แกนเพลา มันมีการบิดตัวที่ มากเลยนะครับ ก็น่าจะไปถึงประมาณสัก 0.8 มิลลิเมตรเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากครับ แต่ ด้วยการเลือกใช้ ก้านที่หนา 2.0 มิลลิเมตรนะครับ บวกกับบูสต์ประคองก้าน มันจะสะกดข่ม แรงสะบัดตรงนี้ของตัวแกนเพลาไปนะครับ ก็ มันก็จะส่งผลกระทบ น้อยมากกับ การใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ อาการสั่นของเครื่องตัดหญ้าก็จะ น้อยมากๆนะ ทีนี้ก็พามาดูการหมุนของแกนเพลา เปล่าๆแล้วนะครับ แบบไม่มีก้านประคอง ไม่มีบูสต์ประคอง จะเห็นว่า ด้วยการวางในแนวนอนและ ด้านยาวขนานกับพื้นโลกนะครับ มันจะเกิดการ ตกท้องช้างนะครับ ของตัวแกนเพลาเนี่ยเวลาหมุนไปเนี่ย มันก็จะเกิดเส้นโค้งบนตัวแกนเพลาเนี่ย มันก็จะเป็นการบิดตัวนะครับ เหมือนเราแกว่งเชือกนะครับ ที่ปลายสองข้างเนี่ย มันก็จะมีการสะบัดสะบัดสะบัดนะครับ ก็หมุนเร็วก็สะบัดเร็วนะครับ ซึ่งในการแก้การสะบัดของแกนเพลานะครับ ก็หลากหลายค่ายก็จะ ดังๆนะครับ ก็จะเพิ่มความหนาของก้านให้เป็น 2.0 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จำนวนบูชประคองก้านก็แตกต่างกันไปนะครับ ฉะนั้นเครื่องตัดหญ้าถูกแพง กลายเป็นว่ามาวัดกันที่ตัวก้านนะครับ ว่าทำได้ดีแค่ไหนลดการสั่นได้แค่ไหนนะครับ นี่ในมุมมองที่ผมมองนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องค่ายดังๆนะครับ Honda แท้นะครับ Zenoah Husqvarna Maruyama นะครับ ก็ โดยทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยจะใช้ ก้านหนา 2.0 มิลนะครับ ซึ่ง พอกลับไปมองเครื่องเลียนแบบนะครับ ก็จะเห็นว่า ใช้ก้านหนาเพียง 1.5 มิลลิเมตรนะครับ ฉะนั้นก็ การซับแรงสั่นก็จะแตกต่างกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจตัวก้านต่อนะครับ ก็ ถ้าพร้อมทำเองก็ทำนะครับ ถ้าสะดวกซื้อก็สามารถเชิญได้ที่ Lazada นะครับ ในเพิ่มพูนสุขช็อปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับ สวัสดี